ทุกคนครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนบางคนถึงได้ก้าวขึ้นไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกได้ ในวงการกีฬาที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความกดดัน มีชื่อหนึ่งที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ เธอคนนั้นคือเซเรน่า วิลเลียมส์ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Sport Hist The World ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังของนักกีฬาผู้สร้างตำนานจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราไม่ได้มาแค่เล่าเรื่อง แต่เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับเรื่องราวของเธอ ผ่านจดหมายที่ไม่เคยมีใครได้อ่าน จดหมายจากอดีตที่เต็มไปด้วยความลับ และจุดเริ่มต้นของราชินี นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด จดหมายฉบับแรกส่งถึงฉันในอนาคต ถึงเซเรนาในอีก 20 ปีข้างหน้าจำได้ไหม วันที่อากาศร้อนอบอ้าวในลองบีช รัฐแคลิฟอร์เนีย พ่อกับแม่พาเราสองคนพี่น้องไปที่คอร์ตเทนนิสที่เต็มไปด้วยรอยแตก ตอนนั้นเรายังเป็นแค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่ถือไม้เทนนิสใหญ่กว่าตัวเสียอีก พ่อบอกว่าลูกต้องเป็นนักกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ตอนนั้นหนูไม่เข้าใจเลยทำไมต้องเป็นหนู ไม้เทนนิสมันหนักมาก แดดก็ร้อน และหนูรู้สึกว่าหนูไม่เก่งพอ มีแต่พี่สาวคนเก่งของหนู วีนัส ที่ดูจะทำได้ดีกว่าหนูทุกอย่าง หนูรู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่เงาของพี่ ในคอร์ตนั้นมีแต่ความพยายามที่ไร้เดียงสา และความสงสัยในตัวเองเต็มไปหมด จดหมายฉบับนี้คือหลักฐานว่าหนูเคยกลัว กลัวที่จะล้มเหลว กลัวที่จะไม่เป็นที่ยอมรับ ความรู้สึกเหล่านั้นยังคงชัดเจนอยู่ในความทรงจำ นี่คือข้อความที่เซเรนาส่งให้วีนัส พี่วีนัส วันนี้หนูตีลูกไม่ดีเลย พ่อดูไม่พอใจเลย หนูรู้สึกเหมือนเป็นภาระของพี่ ทั้งๆที่พี่ก็ขวาดอยู่ พี่ฉันพูด คือนอกเจตนาคม แต่วันนี้ก็ทำฟื้นต้นข้างข้างวิมันจะนั่งเบในทางเป่าบาท คุณพ่อเนี่ยโพนคุณผู้อยู่มันไม่เป็นอนาคต ทั้งวันนี้คิดอย่างมากมาย เล่นวีนัสเท่ากับซาเรนาหนูเตะรีนาถูกอยู่กันอย่างนี้ พี่คิดว่ามีตัวกรกันไหม ท่านบอกว่าหนูจะเข้าไปตามกระดังบาทมันแล้วไม่ใส่เส้นหรอก ที่ดังเจหนูหาจับแปลน ดังเบินไป โดนดูดีเลย ไม่จำเป็น หนูว่าตอนนี้อยู่ในซาเรนาและตอนในโอกาส บอกเลยว่า ในคืนเป็น เด็ดหน้าหยก เก็บไปถึง ตอนนี้ใสอยู่ในละ บอกว่าในการทำงานอยู่คนเดียว แต่ในบ้านเราโยนกันนี่แหละใส่ไปในโอกาส ทันทีนี้มีการเดินปั๊บ ไม่ต้องเป็น supply คิดอย่างใหม่ ในตอนโยนกันไหม ท่านมีการต่างๆจากนั้น เอาแปลนไงตรงนี้ แต่ถึงวันนี้ วีนัสนั่นคือข้อความของนี้ นั่น ดีนะ พบว่า เรื่องจะเป็นสะพาย ผมก็ควัน พี่รู้ไหมคำพูดนั้นของพี่มันคือแรงผลักดันเดียวของหนูในวันนั้น ที่บ้านพ่อสอนเทนนิสด้วยหลักสูตรที่เขาเขียนขึ้นเอง ฝึกอย่างหนักหน่วง อีเมลฉบับหนึ่ง ส่งถึงโค้ชในช่วงที่เซเรนาเริ่มลงแข่งในรายการเยาวชน โค้ชคะ หนูอยากจะขอบคุณที่เชื่อในตัวหนู หนูรู้ว่าหนูไม่ได้มีพรสวรรค์ตามธรรมชาติแบบพี่วีนัส แต่หนูมีความพยายาม หนูจะซ้อมให้หนักกว่าเดิม หนูอยากจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าหนูทำได้ ในการแข่งขันครั้งล่าสุด ตอนที่หนูถูกนำไปหลายเกม หนูรู้สึกว่าทุกคนกำลังมองมาที่หนู และคิดว่าหนูจะแพ้ แต่ภาพของพ่อที่สอนหนูตีลูก ภาพของพี่วีนัสที่คอยให้กำลังใจ มันทำให้หนูฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้ง หนูจำคำพูดของโค้ชได้ จงเป็นตัวเอง อย่าเป็นเงาของใคร และหนูก็ตัดสินใจที่จะสู้ แม้จะแพ้ แต่หนูก็แพ้อย่างมีเกียรติ อีเมลนี้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่น และความกล้าหาญที่เธอกำลังสร้างตัวตนของเธอขึ้นมา ไม่ใช่แค่เป็นน้องสาวของวีนัสอีกต่อไป ข้อความจากพ่อถึงลูกสาวทั้งสอง ลูกรักทั้งสองของพ่อ พ่อภูมิใจในตัวลูกทั้งสองคนมาก เซเรนาลูกพิสูจน์ให้พ่อเห็นแล้วว่า ความพยายามไม่เคยทรยศใคร วีนัสลูกเป็นพี่สาวที่ยอดเยี่ยมที่สุด การที่ลูกทั้งสองคนได้มายืนอยู่บนเวทีระดับโลก มันไม่ใช่แค่ความสำเร็จของลูก แต่มันคือความสำเร็จของครอบครัวเรา พวกเขาบอกว่าพ่อบ้าที่ให้ลูกๆซ้อมหนักขนาดนี้แต่พ่อรู้ว่าในตัวลูกมีเพชรที่ซ่อนอยู่ พ่อแค่ช่วยให้ลูกได้เจียระไนมันออกมา สถิติที่ลูกทำได้ แชมป์ที่ลูกได้มา มันคือรางวัลของความมุ่งมั่น พ่อภูมิใจ และรักลูกทั้งสองคนเสมอ ข้อความนี้แสดงให้เห็นถึงความผูกพันในครอบครัวที่แข็งแกร่ง ซึ่งเป็นรากฐานของความสำเร็จทั้งหมด จดหมายจากเพื่อนสนิท เซเรนาฉันรู้ว่าเธอกำลังท้อหลังจากความพ่ายแพ้ครั้งนั้น ฉันรู้ว่าเธอเจ็บ แต่จำไว้นะ ความพ่ายแพ้ไม่ใช่จุดจบ มันคือบทเรียน มันคือเชื้อเพลิงที่จะทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น เธอเคยบอกฉันว่า ฉันอยากจะพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าฉันคือใคร ฉันอยากจะสร้างประวัติศาสตร์ และตอนนี้ประวัติศาสตร์นั้นกำลังรอเธออยู่ อย่าให้ความผิดหวังมาบดบังแสงสว่างในตัวเธอ ฉันเชื่อในตัวเธอ และฉันรู้ว่าเธอจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม จดหมายนี้คือหลักฐานของความอ่อนแอและความเจ็บปวดที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางสู่ความยิ่งใหญ่ ข้อความจากสมาคมเทนนิสอาชีพหญิง WTA ถึงเธอ ถึงเซเรน่า วิลเลียมส์ คุณคือหนึ่งในนักกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล สถิติของคุณคือสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำได้ แชมป์แกรนด์สแลม 23 รายการ สถิติโลกที่ไม่มีใครเทียบได้ คุณคือสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นและพลัง ไม่ได้แค่เล่นเทนนิส แต่คุณได้เปลี่ยนแปลงวงการเทนนิสไปตลอดกาล คุณได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงและเด็กผู้หญิงทั่วโลก ให้พวกเขากล้าที่จะฝัน และกล้าที่จะเป็นตัวเอง การกลับมาของคุณหลังคลอดลูก ยิ่งเป็นการพิสูจน์ให้โลกเห็นถึงความแข็งแกร่งของสตรีเพศ คุณคือราชินี และคุณจะยังคงเป็นตำนานตลอดไป ข้อความนี้คือการยกย่องจากองค์กรที่ดูแลวงการเทนนิส เป็นการยืนยันถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของเธอ นี่คือข้อความที่เซเรนาส่งให้ลูกสาวของเธอ ถึงโอลิมเปียลูกรักของแม่ แม่รู้ว่าวันหนึ่งลูกจะอ่านข้อความนี้ ลูกรู้ไหม ก่อนที่ลูกจะเกิด ชีวิตของแม่มีแต่เทนนิส แต่เมื่อลูกเข้ามาในชีวิตทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ลูกคือแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของแม่ ลูกทำให้แม่ได้เรียนรู้ถึงความรักที่แท้จริง และทำให้แม่ได้รู้จักคำว่าความแข็งแกร่ง ในรูปแบบที่แตกต่างออกไป แม่ไม่ได้แค่สู้เพื่อตัวเองอีกต่อไป แต่แม่สู้เพื่ออนาคตของลูก เพื่อให้ลูกได้เห็นว่าผู้หญิงสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่อยากจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬา คุณแม่ หรืออะไรก็ตามที่ลูกใฝ่ฝัน แม่รักลูก และจะอยู่เคียงข้างลูกเสมอ ข้อความนี้คือการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง ที่อยู่เบื้องหลังภาพลักษณ์ของนักกีฬา คือผู้หญิงคนหนึ่งที่เต็มไปด้วยความรักและความอ่อนโยน จดหมายสุดท้ายส่งถึงฉัน ในอดีตถึงเซเรนาในอดีต เด็กน้อยที่เคยกลัว เธอทำได้แล้วนะ เธอพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าความฝัน ความพยายาม และความมุ่งมั่น มันสามารถเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งได้ เธอไม่ได้แค่เป็นนักกีฬาที่ยิ่งใหญ่ แต่เธอได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนับล้าน ทุกๆความพ่ายแพ้ ทุกๆน้ำตา ทุกๆหยาดเหงื่อ มันคุ้มค่าแล้ว เธอคือหญิงที่มีความสุข มีครอบครัวที่น่ารัก และมีมรดกที่ยิ่งใหญ่ทิ้งไว้ให้โลก ขอบคุณนะ ที่ไม่เคยยอมแพ้ ขอบคุณที่เชื่อในตัวเอง จดหมายฉบับนี้คือการปิดฉากเรื่องราว ด้วยความรู้สึกที่สมบูรณ์แบบที่สะท้อนถึงการเติบโต และการค้นพบคุณค่าที่แท้จริงในตัวเอง เรื่องราวของเซเรนาวิลเลียมส์คือบทเรียนที่สำคัญที่บอกเราว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณมีความเชื่อในตัวเอง และไม่เคยหยุดที่จะพยายาม เธอไม่ใช่แค่ผู้เล่นเทนนิส แต่เธอคือสัญลักษณ์ คือความหวัง และคือราชินีที่แท้จริงในหัวใจของใครหลายคน และเรื่องราวของเธอก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์กีฬาอันยิ่งใหญ่ ที่เราอยากจะนำมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ฟัง ถ้าคุณชอบเรื่องราวของเธอ และอยากติดตามเรื่องราวของนักกีฬาคนอื่น ๆ ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับโลก อย่าลืมกด subscribe ช่อง Sport Hist The World กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ ๆ ของเรา กดไลค์และแชร์ ให้เพื่อนๆของคุณได้รู้เรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อนี้ และอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับว่า นักกีฬาคนต่อไปที่คุณอยากให้เราเล่าเรื่องราวให้ฟังคือใคร และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ